โอเคครับผมก็ขอกีสวีดับกราบสวัสดีกุลสตรีไทยทุกที่ทุกๆบ้านทุกๆเมืองทุกๆปีทุกๆภาษาทุกๆคริสตศักราชเลยนะท่านผู้ชมนะซึ่งผมเห็นหลายคนเนาะคอมเมนต์ว่าสอนเข้าห้องหน่อยครับสอนเข้าห้องเข้ายังไงดวนดวนดวนจริงๆผมเคยสอนนะเว้ยแต่คราวนี้เดี๋ยวผมจะมาสอนใหม่อีกทีหนึ่งก็ได้อะเพราะว่ารอบก่อนมันผมจะสอนรวมนะสอนสร้างห้องกับอะไรสักอย่างนี่แหละแต่คลิปเนี้ยผมจะสอนแค่สร้างห้องอย่างเดียวบางทีคนมันสับสนไงหาไม่เจอไงเดี๋ยววันนี้ผมจะสอนสร้างห้องอย่างเดียวเนาะอย่างแรกเลยเมื่อท่านผู้ชมเข้ามาตรงหน้าเกมเนี่ยท่านผู้ชมก็คงจะเห็นไอ้พวกนี้แหละไม่ว่าจะเป็นสีสันสีอะไรก็ช่างมันเถอะส่วนใหญ่ก็จะเป็นอย่างเงี้ยท่านผู้ชมเป็นรูปแบบอย่างนี้เลยถ้าท่านผู้ชมอยากเข้าห้องเนี่ยให้มากดตัวที่สองเลยนะอ่านี่ หาข้อความที่มันเขียนแบบนี้ก็ได้ท่านผู้ชมเนี่ยแล้วก็กดตามเลยอ่า มันจะเข้ามาหน้านี้เนาะไอ้พวกเนี้ยมันจะเป็นแมปที่ให้เราเข้าไปเล่นอะไรอย่างเงี้ยเนาะอ่าผมจะยกตัวอย่างแล้วกันเอาเป็นแคกดาวอ่ะ เมื่อเรากดแคกดาวเลยใช่ไหมให้เรามากดโอเคคือของบางตัวเนี่ยอาจจะไม่ใช่คำว่าโอเคอาจจะเป็นตัวแล้วก็ช่างมันเถอะแต่ว่าถ้าถ้ามันอยู่ตรงกลางเนี่ยให้กดตรงกลางเลยอ่ะเพราะว่ามันจะมีตัวด้านบนนี้ตรงกลางแล้วก็ข้างล่างเนาะให้เรากดตรงกลางเนี่ยไม่ว่าจะเป็นโอเคหรือเป็นหาอะไรก็กดไปเถอะที่อยู่ตรงกลางอ่ะกดไปทีนึง ทีนี้รอท่านผู้ชม ซึ่งการเข้าห้องเนี่ย บางเวอร์ชั่นก็ไม่ได้เหมือนกันนะไม่ต้องตกใจรอสักครู่ท่านผู้ชมอาจจะนานหน่อยหนึ่งเนาะ อ่า บางคนขึ้นอย่างเงี้ยไม่ต้องตกใจนะคือมันกำลังแบบ ดาวน์โหลด map อยู่นะบางคนแบบว่าเฮ้ยมันเป็นไรวะอะไรอย่างเงี้ย มันกำลังดาวน์โหลด map อยู่บางเวอร์ชันก็ เป็นรูป map ขึ้นมาให้เราเลยอะไรอย่างเงี้ยเนาะ อ่าอันนี้ให้เรารอท่านผู้ชม รอรอรอโอเค ตอนนี้มาแล้วท่านผู้ชม อ่าอ่ามาแล้วท่านผู้ชมตอนนี้ ขึ้นมาแล้ว อ่า ตอนนี้ขึ้นมาแล้วท่านผู้ชมเดี๋ยวผมปิดบอทก่อน เพราะว่าบอทมันจะเดินเกะกะมาก สวยเหมือนกันนะเนี่ยเราอ่ะ
Oh, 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 oh my God! Oh! Are you, I bet he's not recording. Are you recording, Crickshaw?
เนี่ยท่านผู้ชมตอนนี้เราก็เข้ามาอยู่ในห้องเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ ซึ่งเป็นอะไรที่ง่ายมากๆเลยท่านผู้ชม ง่ายแบบง่ายง่ายเนาะ เออก็เวอร์ชันนี้เนาะที่ผมกำลังเล่นอยู่เนี่ยผมยังไม่ได้ทำลงเลยนะ ถ้าใครอยากเล่นก็คอมเมนต์ได้นะท่านผู้ชมนะเพราะว่าผมจะได้เอาลงเนาะคือเวอร์ชันเนี้ยคล้ายๆกับที่ผมเอาลงก่อนหน้านั้นเลยแต่สิ่งที่มันเปลี่ยนไปคือภาพกราฟิกที่มันจะดูแบบ smooth ดูสวยกว่าตัวนู้นเนาะ ซึ่งอะไรต่างๆก็จะคล้ายๆกันเลยท่านผู้ชม อ่า นี่คือการเข้าห้องก็จะประมาณนี้เนาะก็ไม่มีอะไรมากเนาะก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปด้วยเนาะ เออถ้าใครอยาก โหลดเวอร์ชันนี้ก็สามารถคอมเมนต์ใต้ล่างคลิปไว้เลยเดี๋ยวผมจะทำคลิปโหลดให้เนาะ